ชมคะวันนี้ 29 กันยายน 2566 เรียกได้ว่าเป็นวันหัวใจโลกด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ชื่นชมรองผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ ที่ใช้เวลาว่างเว้นจากภารกิจนำขบวนตำรวจจราจร โครงการพระราชดำริ เปิดช่องทางส่งอวัยวะหัวใจ ส่งจนถึงที่หมายตามแนวทางโครงการสุภาพบุรุษจราจรค่ะ ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นการนำส่งอวัยวะหัวใจครั้งที่ 76 แล้วค่ะ
โอ้โฮนะฮะก็จากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังโรงพยาบาลเป้าหมายหัวใจ
ค่ะ
ซึ่งมีเวลาจำกัดเบื้องต้นเนี่ยน่าจะสักประมาณ4ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยระยะทางนะครับที่ค่อนข้างจะบางทีก็ไกลแล้วก็เวลาที่จำกัดนี่นะครับบางทีบางจุดนะฮะก็มีรถค่อนข้างติดนะครับก็ต้องชื่นชมนะสำหรับตำรวจนี่นะครับที่เขาเรียกว่านำขบวนนะครับแล้วก็สามารถนำเอาอวัยวะหัวใจไปส่งยังจุดหมายปลายทางได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะทางด้านของพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ค่ะโดยท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกองบังคับการตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกการจราจรเร่งนำส่งอวัยวะหัวใจส่งไปยังโรงพยาบาลศิริราชค่ะและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 76 แล้วนะคะโดยมีพันตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจรเข้าไปรับหัวใจและนำขบวนรถเปิดทางนำส่งด้วยตัวท่านเองเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณ 15:40 น.ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริได้รับการประสานงานขอสนับสนุนนำอวัยวะส่งไปยังโรงพยาบาลศิริราชหลังจากได้รับแจ้งนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกจิรกิจจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจโครงการพระราชดำริเข้าสนับสนุนจากสนามบินสุวรรณภูมิเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรเร่งนำส่งอวัยวะหัวใจไปยังโรงพยาบาลศิริราชทุกครั้งในการนำส่งอวัยวะหัวใจนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องแข่งกับเวลาค่ะเนื่องจากว่าหัวใจทุกดวงมีระยะเวลาตั้งแต่การผ่าตัดหัวใจของผู้บริจาคจนกระทั่งปลูกถ่ายให้ผู้รับนั้นจะต้องกระทำให้เสร็จสิ้นภายในเวลา 4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ครับ
ทั้งนี้อวัยวะหัวใจหากทำการผ่าตัดออกมาจากร่างกายของผู้บริจาคแล้วจะอยู่ได้ไม่เกิน 4 ชั่วโมงนับจากเวลาที่ปิดทางเดินเลือดในการผ่าตัดหัวใจ ของผู้บริจาคจนกระทั่งเปิดให้เลือดผ่านหัวใจใหม่ในร่างกายของผู้รับการปลูกถ่ายนั่นเองทางด้านของพันตำรวจเอกจิรกิจจึงได้นำขบวนเปิดทางการจราจรให้กับรถพยาบาลมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลศิริราชทันทีค่ะระหว่างทางมีการจราจรที่ค่อนข้างจะติดขัดแต่ผู้ใช้รถใช้ถนนต่างให้ความร่วมมือหลบหลีกทางให้กับขบวนรถตลอดจนได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.ท้องที่ในเส้นทางทุกพื้นที่จนภารกิจชีวิตในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยอีกว่าในช่วงปี 2566 นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริร่วมปฏิบัติภารกิจนับเป็นครั้งที่ 14 แล้วนะคะที่ร่วมอำนวยความสะดวกในการนำส่งหัวใจโดยท่านพันตำรวจเอกจิรกิจได้นำทีมด้วยตัวท่านเองถึง 7 ครั้งเลยค่ะและทุกครั้งที่พันตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจจราจรเว้นว่างจากการประชุมหรือเว้นว่างจากภารกิจงานอื่นที่สำคัญของกองบังคับการตำรวจจราจรท่านเองก็จะเข้าไปช่วยภารกิจในการนำขบวนเปิดเส้นทางแบบนี้ทุกครั้งเลยทีเดียวค่ะ
ต้องชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะครับที่คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเปิดทางโดยการนะครับเร่งนำอวัยวะหัวใจเนี่ยส่งยังจุดหมายปลายทางอย่างเช่นโรงพยาบาลศิริราชซึ่งก็มีกรอบระยะเวลาที่จำกัดชัดเจนก็คือประมาณไม่เกิน4ชั่วโมงนี่นะครับเพื่อที่จะเอาอวัยวะหัวใจเนี่ยไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยนะครับที่รอรับการปลูกถ่ายต่อไปก็ถือว่าเป็นภารกิจนะครับที่ขึ้นอยู่บนความเป็นความตายก็ว่าได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้วันหัวใจโลกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวครั้งนี้เป็นครั้งที่76แล้วนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีครั้งต่อๆไปเดี๋ยวก็คงจะครบ80
อืม
90แล้วก็นะครับก้าวสู่ครั้งที่100ต่อไป
ค่ะ
นะชื่นชมจริงๆเลยทีเดียวนะครับวันหัวใจโลก Use Heart No Heart นะครับรู้ใจตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นมารู้ใจแหมชอบจังเลยคำนี้
ค่ะ
นี่นะครับหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะครับจึงควรดูแลสุขภาพให้มีหัวใจที่แข็งแรงเพื่อชีวิตที่ยืนยาวต่อไปนั่นเองครับ